สวัสดีครับ วันนี้นะครับตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสี่ มาพบกับ All New Toyota Vellfire นะครับ ของผมมีทั้งสีขาวและสีดำพร้อมส่งมอบนะครับ ถ้าอยากทราบรายละเอียดแล้วก็รุ่นนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมครับผม ตัวนี้นะครับเป็นโฉมล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับของตัว Vellfire แล้วก็ Toyota Alphard นั่นเองนะครับ แต่ความโดดเด่นของ Vellfire เนี่ยก็จะเป็นในความสปอร์ตนะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับถ้าสีดำก็จะดุดันเลย สีขาวก็จะมีตัด two-tone ให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นการ model change นะครับ ก็คือเปลี่ยนทั้ง body เลยนะครับ สปอร์ตดุดันนะครับ เท่ เป็นรถ MPV ที่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยก็ขับได้นะครับ ตัวล้อมาด้วยขอบ สิบเก้า นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เต็มซุ้มสีดำรมเงามาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ได้ยางรัดมาเนี่ยเป็นยางแบบเงียบเก็บเสียงด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มีเป็น สาม ดวงนะครับผม มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันบวกกับกล้องมองรอบคันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมขอแนะพาไปดูไฮไลท์ด้านในครับผม ผมขอแนะพาดูไฮไลท์ก็คือเป็นผู้โดยสารแถวกลางนะครับผมตัวนี้ ก็จะได้เป็นประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ ออโต้เลยนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเบาะแบบ captain seat นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีระบบอุ่นระบบเบาะเย็นด้วยนะครับ เพิ่มจากรุ่นก่อนหน้านี้มานะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวซันรูฟเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนในเรื่องของจากบานเดียวนะครับ เป็นซ้ายขวาสองบานด้วย ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีม่านไฟฟ้ารอบคันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในก็นี่นะครับ ความโอ่อ่านะครับ เป็นไฮไลท์ของ Toyota Vellfire นะครับ ก็คือกว้างขวางนะครับ นั่งสบายเหมาะกับทั้งผู้บริหารรถครอบครัวนะครับ หรือมี driver หรือมีคนขับอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถ enjoy กับพื้นที่ด้านหลังได้เลยนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ มีที่วางของมากมายนะครับ ยู เอส บี ต่างๆ มีครบเลย แอร์ตรงกลางนะครับ แอร์ม่านมีครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้ Ambient Light ก็มีปรับได้ถึง เจ็ดเจ็ดสีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูไฮไลท์อีกจุดหนึ่งคือแถวหลังนะครับผมก็นะครับดีไซน์ของที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือความสปอร์ตของไฟท้ายนั่นเองเป็น แอล อี ดี เส้นยาวเลยนะครับ มีเป็นไฟ bar light อยู่ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไฟดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ เราเปิดจากด้านข้างได้เลย ผมขออนุญาตลองเปิดให้ดู ก็เดี๋ยวผมจะพาดูการปรับเบาะแถวที่สามนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีจุด marker อยู่ เราเลื่อนตำแหน่งให้ตรงกันนะครับ ปรับตัวนี้ขึ้นนะครับ ให้พนักพิงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เก็บสายล็อกครับผม แค่นี้เอง ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ซึ่งเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการใช้ที่เก็บของหรือปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆ แล้วก็แถวที่สามเนี่ยนั่งสบาย มีทั้งแอร์ มีทั้งช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี ต่างๆ ครบเลยนะครับผม ก็ในส่วนของภายในนะครับสำหรับของตัวตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวควบคุมพวงมาลัยนะครับมีเป็น paddle shift นะครับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับควบคุมจากตัวพวงมาลัยทั้งหมดนะครับแล้วก็จอขนาดใหญ่ครับ สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวมี Android Auto Apple CarPlay มาจากในตัวเลยนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับตำแหน่งเกียร์เนี่ยก็คือเราปรับแล้วจะอยู่ที่เดิมตลอดมี Wireless Charge ครับระบบช่วยขับขี่มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น อี วี Mode Brake Hold นะครับหรือโหมดการขับขี่เบรกมือไฟฟ้าจะ control จากตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากและ interface ค่อนข้างลื่นไหลนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับอุณหภูมิดูกล้องอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้หมดเลยรวมเป็นคอนโซลอ่าเป็นจอมัลติมีเดียทั้งหมดนะครับแล้วก็ดีไซน์ของมาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวดิจิตอลทั้งหมดนะครับมีไฟแต่งหน้ามีไฟอ่านหนังสือครับแล้วก็ในส่วนของตัวควบคุมประตูนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเราสามารถ control จากด้านบนได้เลยรวมถึงเปิดม่านปิดม่านด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย safety แล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยใช้งานที่จุดเดียวได้เลยครับแอร์ซ้ายขวาอิสระแล้วก็กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าหลายๆท่านอยากทราบในเรื่องของตัวราคาแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยผมขออนุญาตสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ก็ในรุ่นของ Vellfire นะครับผมผมจะมีเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันมากๆครับในรถกลุ่มครอบครัวไซส์นี้นะครับราคาเริ่มต้น สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจหรืออยากทราบรายละเอียดการผ่อนหรือซื้อเงินสดนะครับติดต่อเบอร์หรือช่องทางการติดต่อด้านล่างของผมได้เลยแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องมอสด้วยนะครับผมยังไงตัวนี้ขอบคุณครับ